ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วต้องการจะให้มีคนมาคอมเมนต์นะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เพื่อโปรโมทนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นี่ครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาเลยครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาเลยครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการกันเลยนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปที่ TikTok กันเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นี้ครับวันนี้เราจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้เราก็เลือกที่ความคิดเห็นนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่2บริการนะครับก็จะมีคอมเมนต์แบบสุ่มอีโมจินะครับแล้วก็จะเป็นคอมเมนต์แบบกำหนดเองนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นคอมเมนต์นะครับแบบกำหนดเองนะครับตัวที่2ตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนี่ครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ แล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์กันเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับในส่วนปริมาณนะครับเขาจะมีขั้นต่ำกับสูงสุดบอกนะครับก็ให้มาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับก็คือ1บรรทัดนะครับต่อ1คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับไปใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ใส่คำว่าโทบิรามะไปนะครับที่10คอมเมนต์นะครับเอาพอเราใส่ คอมเมนต์ก็เรียบร้อยนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้เขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ พอถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์คลิปวิดีโอมาไม่ถูกต้องยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็เป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ ชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็จะมีตั้งแต่การสแกน QR Code True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบน แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับคอมเมนต์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ได้ขึ้นคำที่ผมใส่ไปแล้วนะครับโทบิลามะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ต่อมานะครับพอยอดคอมเมนต์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ